<Es per ated> จะบอกว่ารักที่หนูได้ยินอย่าเพิ่งบอกก็ไม่จริงเลยทำน้ำตาหนูไหลลิ่นที่พี่พูดไปนอกอเลยไม่ก็วอนให้หนูเชื่อกันเรื่องอดีตช่างมันเธอตอนนี้อยู่ข้างกันนี่รู้ไว้ว่าหนูสักทีญญ่บอกว่ารักที่หนูได้ยินอย่าเพิ่งบอกก็ไม่จริงเลยทำน้ำตาหนูไหลลิ่นที่พี่พูดไปนอกอเลยไม <Es per ated> ่ก็วอนให้หนูเชื่อกันเรื่องอดีตช่างมันนะ ที่สุดลายว่าหนูสซ็ตัญที่สุดลายขอโทษที่รับควได้ไม่ดีทำหนูเจ็บช้ำม,มากก็ไรที่ดูแลแบบหนูจะหาที่ไหนมีพีคนหลังหนูจงจำไว้ให้ดีที่ก็ไม่รู้จะแก้ไขมันยังไงที่ผ่านมาแล้วก็ไปมันให้ผ่านไปพี่จะแักวเขาม,ามืกอมางไมกเท่าไรแต่ตอนนี้มีแก่น้อ,อย ไม่จริงเลยทำน้ำตาหนูไหลลินดีพีพูดไปหนูก็เลยไม่ก็วอนให้หนูเชื่อกันเรื่องอดีตฉันมันเธอตอนนี้อยู่ข้างกันได้รู้ไว้ว่าหนูสำคัญที่บองว่ารักที่หนูได้ยินอย่าเพิ่งบอกว่าไม่จริงเลยทำน้ำตาหนูไหลลินดีพีพูดไปหนูก็เลยไม่ก็วอนให้หนูเชื่อกันเรื่องอดีตฉันมันเธอตอนนี้อยู่ข้างกันได้รู้ไว้ว่าหนูสำคัญที่บองว่า บอกว่าไม่จริงเลยทำน้ำตานูไหลลินดีพีพูดไปนกกรเลยไหมก็วองให้หนูเชื่อกันเรื่องอดีตช่างมันเธอตอนนี้อยู่ข้างกันนี่รู้ไว้ว่าหนูสำคัญจะบอกว่ารักที่หนูได้ยินอยา่าเพิ่งบอกว่าไม่จริงเลยทำน้ำตานูไหลลินดีพีพูดไปนกกรเลยไห่ก็วองให้หนูเชื่อกันเรื่องอดีตช่างมันเธอตอนนี้อยู่ข้างกันนี่รู้ไว้ว่าหนูสำคัญที่สุดเลย